สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้มีแฟนใหม่นะคะ แล้วก็หล่อมากเดี๋ยวจะเปิดตัวให้ดูนะคะ <laughs> ยิ้มยิ้ม
ชื่ออะไรชื่ออะไรดูน้ำหัก
ชื่ออะไรคะ
เวอร์ครับ ชื่อเวอร์ครับ
ชื่อเหวอครับ
เวอร์ขึ้นยานบอกเวอร์ขึ้นยาน
ชื่อ
ชื่อเซฟครับขึ้นจานพร้อมเหวอ รู้เรื่องนะรู้เรื่อง
ชื่ออะไรชื่อ
ชื่อเหวอครับตอนนี้
ยิ้มยิ้ม
ชื่อเวอร์ชอบทำอะไรชอบขึ้นยาน
ชอบขึ้นยาน
อันนี้เพื่อนนะคะ เพื่อนสาว อันนี้น้องเจเล่นะคะ น้องเจเล่น้องเจเล่ อันนี้ พากันมาเยี่ยมบ้านมี่นะคะ
การสอบเจ็ด
แล้วก็ พอดีมีคนที่รักมาด้วยค่ะ ชื่ออะไรนะ ย้ำ
ชื่อเหวอครับตอนนี้
อันนี้ก็เพื่อนของเหวอนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นเกย์นะคะ เอ้ยใช่ปะ
ไม่ใช่ครับ
ผู้ชายนะคะ ผู้ชาย 100% เอาเหวอมายิ้มดิมายิ้มมายิ้มจุ๊บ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 ยัง ให้จุ๊บ
พอแล้วเหวอพอแล้ว
มาจุ๊บ จุ๊บก่อน